ากจะทำสิ่งนั้นมากมาย ให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายนั้นๆน่ะได้นะครับ แต่ในเมื่อเรามาอยู่บนเส้นทางนั้นครับ ยิ่งนานวันเข้า ยิ่งแบบหลายครั้งเข้า บางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกท้อใจขึ้นมา เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์สักทีครับ บางทีเนี่ยก็อาจจะเจอกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาจนทำให้แบบเรารู้สึกว่าความพยายามที่ผ่านมาของเราเนี่ยมันแทบไม่มีค่าเลย วันนี้ฮะคิมก็เลยมีเคล็ดลับดีๆครับ ที่ช่วยฮีลใจให้ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ ที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ในโหมดที่ท้ออยู่เนี่ยกลับมาดีขึ้นครับ เรายกหยิบยกมาเจ็ดวิธีครับ เป็นเจ็ดวิธีที่จะทำให้มีแรงนะครับ มีแรงใจในการไปต่อในวันที่ท้อนั่นเองครับ วิธีที่หนึ่งฮะ เรื่องที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าให้นึกถึงวันแรกว่าทำไมถึงเริ่มต้นทำสิ่งนี้ครับ นี่เขาบอกว่า ผม อืมอ่า ฟิตเนสอยู่ แล้วก็แบบเอ้ยโห มองหุ่นตัวเองมองอะไร ทำไมหุ่นเราเนี่ยมันเล่นยังไงมันก็ไม่ขึ้นเหมือนเขานะคนอื่นเขาเล่นกันปุ้งปังปุ้งปังเราไม่ขึ้นเลยนี่ครับ ซึ่งเราจำได้ว่าตอนที่เราเล่นตอนแรกอ่ะ เราตั้งเป้าไว้แค่ เอ้ย เราอยากให้สุขภาพมันดีขึ้นนะ เออ อยากให้แบบว่าใส่เสื้อแล้วมันสวยมากขึ้น เอ๊ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยตอนเดินมากลางทางไอ้ที่เราตั้งความหวังไว้อ่ะ โห เราบอกว่าตอนนี้ทำไมซิกแพคเรายังไม่มีให้มันชัดขึ้นมาอีก อ้าว ตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ตั้งเป้าแบบนี้นี่ พอเราย้อนกลับไปครับ ดูตอนนั้นเนี่ย ก็รู้สึกว่า เออ ตอนนี้เราก็สุขภาพดีขึ้นนะ ใส่เสื้อสวยขึ้นนะ เออ มันก็เป็นแรงที่อยากจะให้ไปต่อ แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ข้อที่สองครับ ต่อเนื่องมาเลยก็คือ อย่าคาดหวังถึงผลลัพธ์เนี่ยเร็วเกินไป เขาบอกว่าการที่เราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็เหมือนการปลูกต้นไม้ท่านผู้ฟัง เมื่อเราเนี่ยได้เอ่อเพาะเมล็ดรดน้ำแล้วก็พรวนดินไปเนี่ยแน่นอนว่าต้นไม้เนี่ยก็คงยังไม่ออกดอกออกผลได้ทันทีหรอก แต่เชื่อเถอะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใต้ดินที่เรามองไม่เห็นแน่ๆ ไม่มีความพยายามไหนที่สูญเปล่าแน่นอน เพียงแค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้ชื่นชมความสำเร็จก็แค่นั้นเองครับ การที่เราคาดหวังถึงผลลัพธ์เร็วเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกท้อ ยิ่งตอกย้ำว่าแบบว่าเออคุณทำแบบนั้นเนี่ยแล้วมันไม่ได้ผลทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตั้งแต่มันเริ่มแล้วเนี่ยมันก็มีพัฒนาการของมันไปเรื่อยๆแหละครับถึงมันจะมีพัฒนาการอย่างช้าๆแต่ มันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่มันอยู่ใต้ดินที่มันรอวันที่มันจะงอกขึ้นมามันจะผลิบานแค่เราต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อดทนรอวันนั้นนั่นเองครับ ต่อมาครับถ้าเกิดว่าโอ้โห มันไม่ไหวแล้วทำเหมือนเดิมซ้ำๆซ้ำๆแล้วมัน มันมันท้อเหลือเกินนะครับข้อนี้ช่วยได้ครับคือการเปลี่ยนบรรยากาศครับเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ทดลองวิธีใหม่ๆ คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ท้อครับคุณอาจจะแค่เบื่อก็ได้นะครับลองหาวิธีใหม่ๆในการที่แบบว่าให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายของคุณดูนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายที่จะพัฒนาตัวเองก็อาจจะเปลี่ยนวิธีการ ยกตัวอย่างการเรียนก็ได้ครับการเรียนหรือว่าเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ย หรือว่าได้ลองทำกิจกรรมอื่นๆดูบ้างไหมหรือว่าหาเพื่อนเรียนไปด้วยไหมอะไรแบบนี้นะครับหากมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะแบบเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายไหมหรือว่า ลองเปลี่ยนจากออกกำลังกายหนักๆลองเป็น ค้นหาสูตรอาหารคลีนใหม่ๆที่มันจะช่วยให้แบบ คุณทำมันได้สบายมากขึ้นทำมันได้แปลกใหม่มากขึ้นหรือถ้าบอกว่าหากว่าแบบว่าคุณรู้สึกแบบ เบื่องาน ก็ลองแบบหาโอกาสเสนอริเริ่มโครงการใหม่ไหมนะครับในงานที่เราทำลองทำโครงการใหม่ๆเสนอไปทำในสิ่งที่เราสนใจหรือไม่ก็ลองคุยกับเพื่อนร่วมงาน ดูว่าแบบเออไปลองทำไอเดียใหม่ๆพัฒนางานใหม่ๆเราอาจจะช่วย ลดความจำเจแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีสีสันขึ้นได้ครับอืมนะต่อมาครับ คือการจัดตารางชีวิตใหม่ให้สมดุลในข้อนี้เนี่ยจะจะเน้นย้ำเลยครับคือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้แค่ท้อครับคุณแค่เหนื่อยกับการที่จะทุ่มเททุกอย่างทุ่มเทมากๆเพื่อเป้าหมายมันจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็กดดันเกินไปครับลองหยุดพักผ่อนดูสักครู่ครับแล้วลองจัดตารางชีวิตใหม่ให้มันสมดุลเช่นคุณอาจจะแบ่งเวลาใหม่โดยแบบว่าซอยเป้าหมายให้มันเล็กลงแล้วก็ทำให้มันบ่อยขึ้นหรือว่าแบ่งเวลาพักผ่อนให้เหมาะสมจัด จัดสรรนะครับตารางชีวิตเนี่ยให้สมดุลเมื่อคุณเนี่ยได้รับความสมสมดุลกลับมาเนี่ยคุณก็จะสามารถลงมือทำได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวโดยไม่ส่งผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพจิตใจและก็สุขภาพกายด้วยครับ ไอ้ที่บอกเน้นย้ำคืออะไรรู้ไหมผมมาเป็นคนหนึ่งที่เวลาเราทำงานมากๆเนี่ยนะครับหรือว่าทำงานเยอะๆไปเนี่ยเออบางทีเนี่ยมันจะมีการเบื่องานตัวเองจริงๆครับเออ หลายๆคนจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นโซเชียลหนักมากเลยท่านผู้ฟังเล่นโซเชียลตลอดเลยแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยผมอิ่มตัวกับโซเชียลจนแบบอยากจะหายไปเลยแต่เราทิ้งงานนี้ไม่ได้ครับเรายังมีคนที่รอติดตามเราอยู่เรายังมีคนที่อยากจะ support เราอยู่เพราะฉะนั้นเราทิ้งงานนี้ไม่ได้งั้นเราทำอะไรให้มันอยู่ตรงกลางอะเราก็โอเคละในวันที่เราไม่ได้ทำงานเราลองลดโซเชียลลงแล้วก็ลอง ใช้ชีวิตกับตัวเองเยอะๆก่อนที่เพื่อที่จะเอาพลังทั้งหมดเวลาที่เราออกไปหน้าออกไปเจอผู้คนออกไปทำงานที่เรารักหรือว่าทำอะไรเราจะได้ไม่รู้สึกเบื่อล้ากับการทำงานยังรู้สึกสนุกกับการทำงานอยู่ทุกครั้งที่ผมไปถ่ายละครผมสนุกกับทุกๆตัวละครที่ผมทำเพราะว่าผมใช้เวลาในวันที่ผมอยู่บ้านเนี่ยผมใช้ชีวิตในส่วนที่ผมไม่ได้ใช้อ่ะให้มันเต็มที่แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเรา คือต้องบอกอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนักแสดงนะครับการเป็นนักแสดงมันคือการเอาคนอื่นเข้ามาแล้วเรื่องราวในละครหรือเรื่องราวอะไรไม่มีไม่มีชีวิตไหนสมบูรณ์แบบหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เรื่องความเครียดไม่งั้นมันก็ไม่สนุกใช่ไหมคนดูก็ไม่สนุกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่เรื่องความทุกข์ความเครียดความเศร้าความเสียใจมันสวิงอารมณ์มากว่าจะทำไงให้มันแบบเออ balance ชีวิตให้มันเราไม่แบบรู้สึกแบบว่า เฉากับสิ่งที่เราทำอยู่อะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยให้ตัวเองมากๆในชีวิตมันก็เลยบางทีคุณอาจจะเห็นผมหายไปในโซเชียลเยอะก็คือผมก็แค่อยู่บ้านเฉยๆครับไม่ได้ทำอะไรเล่นเกม ทำสิ่งที่เรารักอะไรแบบนี้นะครับจัดพุ่งจัดบ้านบางทีก็ทำกับคุ้งกับข้าวอะไรแบบนี้ไปเองเลยแต่บางทีเนี่ยผมว่าผมก็หนักกับการจัดสรรตารางชีวิตเกินไปนะผมเข้าใจแฟนๆคลับผมทุกคนเลยอันนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแชร์เลยนะว่าเออบางทีเนี่ยเราอะรู้สึกเหมือนกันว่าเราบางทีเราก็หายไปอยู่กับตัวเองมากเกินไปจนทำให้แบบเออแฟนคลับหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยเออเห็นว่าเราหายไปจนบางคนเนี่ยเลิกติดตามเลยนะ ผมเนี่ยมีปัญหาเลยตอนนี้โซเชียลผมเวลาลงรูปไปคนไม่ค่อยเห็น ไอ จี ผมแล้วเพราะว่า ไอ จี ผมอะมันเหมือนไม่มีการแจ้งเตือนไปถึงคนที่ follow ผมแล้วเพราะผมไม่ค่อยลงรูปเลยเออผมก็แปลกคนเหมือนกันเออแล้วสิ่งหนึ่งนะอันนี้ขออนุญาตแชร์นอกเรื่องนอกราวเลยนะ เออผมจะทำยังไงดีทุกคน <laughs> เนี่ยหาทางออกไม่ได้ที่จะอยากถ่ายรูปอะ คือหลายๆคนเวลาไปเที่ยวคาเฟ่หรือว่าไปอะไรแบบนี้ทุกคนจะอยาก แชะรูปอยากจะเซลฟี่อยากจะนู่นอยากนี่ใช่ไหมแต่ผมมาเหมือนเป็นผมอยู่ในกล้องมากเกินไปจนทำให้ผมแบบเวลาที่ผมไปเที่ยวผมได้ไปเที่ยวเยอะมากเลยครับหลายๆที่มีแต่ที่ดีๆได้ไปกินอาหารดีๆก็หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยคิดจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายเล่นเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรลองคิดวิเคราะห์กับตัวเองดูมันก็พอมีคำตอบคร่าวๆว่าเราอาจจะอยู่หน้า กล้องมากเกินไปจนทำให้แบบเรารู้สึกเอียนกับกล้องแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเออเออมันมันก็แปลกดีเหมือนกันแต่ก็จะพยายามแบบว่าทำให้ทุกคนแบบเออหายแบบว่าคิดถึงเราเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้นะอืม เออถ่ายวิวสิคะเออเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะถ่ายวิวทุกคนก็จะดูเราเหรอ ไอ จี มันก็จะมีแต่วิวมันจะแปลกๆไหม เออแต่จะลองเก็บไปคิดดูนะครับอ่ะกลับมาเรื่องราวของเรากันดีกว่านะครับกำลังโฟลว์เลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันท่านผู้ฟังอันนี้ดีมากๆเลยแล้วก็ผมเคยลองใช้แล้วนะครับแล้วก็เป็นผลที่ดีมากๆอันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะอันนี้แบบเอามาเล่าให้กันฟังเลยเดี๋ยวอ่านะครับเดี๋ยวบรรยายให้ฟังก่อนนะครับเขาบอกว่าให้ชื่นชมตัวเองว่าเก่งและอดทนแค่ไหนนะครับ คือเมื่อเราเนี่ยเดินทางไปในเป้าหมายเนี่ยสักพักหนึ่งใช่ไหมพอเราเริ่มรู้สึกท้อครับเราอาจจะต้องพักทบทวนบ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรลงไปบ้างแล้วแทนที่จะโฟกัสว่าทำไมเราถึงยังไม่ถึงเป้าหมายเพียงอย่างเดียวเนี่ยในทางกลับกันครับเราเนี่ยมองเราควรมองว่าที่เราทำไปเนี่ยเราพัฒนาการของเราเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วเราควรชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองกับความพยายามแล้วก็ความทุ่มเทที่ผ่านมาของเราด้วยว่าเราเนี่ยเก่งเราอดทนได้แค่ไหนแล้วก็จะมาถึงจุดนี้เพราะว่ากำลังใจจากตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการก้าวเดินต่อไปครับอืม คุณเชื่อไหมว่าพลังแห่งการชมเนี่ยทำให้งานออกมาดีมากๆเลยเออถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของคิมตัวจริงอะแล้วแบบเวลาไปดูคลิปเบื้องหลังกับว่าการถ่าย เอ็ม วี ถ่ายแฟชั่นถ่ายอะไรอะไม่รู้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่ามันจะมีเสียงผมอะชมใครสักคนหนึ่งที่ถ่ายอยู่อะแบบดีเก่งเยี่ยมเลยโหยหล่อมากเลยเนี่ยสุดยอดเลยเฮ้ยโหสวยสวยโดนเลยอะไรแบบเนี้ยคุณเคยเห็นอะไรแบบนั้นจากจากผมไหม เพราะว่าอะไรวะผมเคยชมตัวเองเวลาผมถ่ายแบบผมมั่นใจนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายแฟชั่นภาพนิ่งอะไรพวกเนี้ยผมมีความมั่นใจมากและรูปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะออกมาดีแต่เวลาถ่ายกับแฟนคลับผมจะเบื่อๆหน่อย รูปมันเลยหลุดๆหน่อย แต่เวลาทำงานพวกถ่ายแฟชั่นเซ็ตอะท่านผู้ฟังผมจะแบบว่าเออ ผมจะทำอะไรแบบแบบเนี้ยเออผมจะทำอะไรแบบเนี้ยกับเพื่อนๆเสมอเพราะว่าผมอะเคยทำกับตัวเอง คือเวลาที่แบบเราโดนตากล้องชมว่าเอ้ยรูปนี้ปังเฮ้ยโหหล่อมากหล่อมากรู้สึกว่าเรามีแรงที่จะโพสต์มีแรงที่จะจึกเวลาที่จะแบบโพสท่าเท่โพสอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเสริมพลังบวกสร้างความมั่นใจให้คนกับคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะการถ่ายแบบอะสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดเลยคือความมั่นใจอันนี้ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะกับการถ่ายรูปอะ หรือคุณชอบถ่ายรูปให้คนอื่นอ่ะคุณลองชม ตัวแบบสิว่าแบบหุยสวยจังเลยเนี่ยโพสนี้ดีมากเลยโพสนี้สวยมากเลยอ่ะ เออแล้วรูปต่อๆไปที่จะถ่ายเขาอ่ะเขาจะโพสออกมาได้ดีมากๆเลยเหมือนกันครับมันคือการเสริมกำลังใจในตัวของคนที่ที่ที่เรากำลังทีชอยู่ แน่นอนครับในตัวเองถ้าเกิดว่าตัวเองเราเป็นฝ่ายถูกถ่ายอ่ะเออถ้ามีคนมาชมเราอ่ะเออจะชอบมากเลยผมก็เลยทำแบบนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการชมจากคนอื่นหรือว่าการชมจากตัวเองอ่ะผมว่ามันจะทำให้เรามีพลังแฝงอะไรบางอย่าง มนุษย์เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีพลังเนาะเวลาโดนชมหรือว่ามีอะไรเงี้ยเราจะมีกำลังใจอะไรบางอย่างแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยทำออกมาดีอย่างน่าเหลือเชื่อเลยคล้ายๆกันกับ คนเราเวลาวิ่งหนีหมาไงท่านผู้ฟัง <laughs> เออ ปกติวิ่งไม่เคยเร็วเลยนะแต่ถ้าวิ่งหนีหมาเนี่ยความเร็วจะเร็วมากขึ้นอันนั้นแหละที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆว่ามันคือพลังแฝงผมว่าพลังแฝงส่วนเนี้ยมันก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับท่านผู้ฟัง ครับต่อมาต่อมาขอขออภัยเมื่อกี้เงียบไปเพราะว่าเอ่อ อยากจิบน้ำนิดนึง อืม อ่ะต่อมาแล้วกันนะครับต่อมาฮะก็คือ อีกข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าเลิกสงสัยในความสามารถของตัวเองโอ้อันนี้มันต่อยอดกันมาเลยท่านผู้ฟังเขาบอกว่าการเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือว่าเก็บคำวิจารณ์ของคนอื่นเนี่ยมาคิดมากเนี่ยย่อมทำให้ท้อใจแล้วก็สงสัยในความสามารถของตัวเองได้ง่ายๆครับ เมื่อไหร่ที่แบบว่าเราสงสัยในตัวเองว่าจะทำได้ไหมนั่นก็คือตอนที่เราเนี่ยเริ่มที่จะยอมแพ้ให้กับตัวเองนะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะ เขาเรียกว่าพัฒนาแล้วก็มีคุณค่าอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะฝึกหัดแล้วก็พัฒนาได้ในเกือบทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าคุณทำได้แล้วก็พัฒนาต่อไปมันก็จะสามารถ ทำให้สำเร็จได้ในที่สุดครับไม่งั้นเขาก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้มาทำไมในเมื่อถ้ามนุษย์เราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้อะไรที่เราไม่เก่งเราเรียนรู้เพิ่มเติมได้เพราะงั้นเลิกสงสัยในความสามารถของตัวเองครับ เราพูดกับตัวเองไว้ในใจเลยเราทำได้เราทำได้แล้วก็อย่าลืมทำควบคู่ไปกับการที่พัฒนาตัวเองด้วยนะมันจะดีมากๆเลยอืม สุดท้ายครับ สุดท้ายคือการให้รางวัลกับตัวเองบ้างครับอืมการให้รางวัลกับตัวเองบ้างคือความพยายามของเราเนี่ยมีคุณค่าเสมออย่างที่บอกไปแต่การให้รางวัลของตัวเองครับก็เป็นจิตวิทยาจิตจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะที่ช่วยให้เราเนี่ยได้เห็นคุณค่าความพยายามของตัวเองครับเออทำให้รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยอยากทำสิ่งนั้นให้ให้สำเร็จมากขึ้น คำว่ารางวัลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่แบบใครมามอบให้นะเราสามารถที่จะมอบให้กับตัวเองได้เลยแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบรอให้ประสบความสำเร็จถึงขั้นสุดท้ายก่อนก็ได้เราสามารถที่จะฉลองกับความพยายามแล้วก็ความสำเร็จในทุกๆก้าวที่เกิดขึ้นระหว่างทางได้เสมออย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองบ้างครับแล้วมันจะมีพลังใจมากๆเลยนะครับเออบางทีเราตั้งไว้ว่าเออเดี๋ยวอันวันนี้เนี่ยเราจะ เอ่อลดน้ำหนักให้จากห้าสิบสามเหลือสักสี่สิบเก้าอะไรแบบนี้แต่ว่าเราไม่ต้องรอถึงสี่สิบเก้าแล้วเราให้รางวัลตัวเองก็ได้ครับเออเราอาจจะแบบให้รางวัลตัวเองด้วย การ ทำงานอย่างหนักจนน้ำหนักลงไปสามโลแล้วรู้สึกว่า วันนี้ฉันขอให้รางวัลด้วยเค้กก้อนนี้ได้ไหมให้รางวัลกับตัวเองอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ฟินดีนะ เออและตามหลักของการลดน้ำหนักอะคุณ เขาบอกว่าการ cheat day หรือว่าการกินอาหารที่ที่ที่เราอดมานานหรือว่าอาหารที่มันไม่ถูกต้องอ่ะบ้างในในในนานๆครั้งมื้อเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายระบบเผาผลาญแล้วเนี่ยจดจำ แบบไม่ผิดเพี้ยนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเอ่อแค่ลดมันนะไม่ใช่ว่าร่างกายเราไม่ต้องการมันถ้าเกิดว่าร่างถ้าเกิดว่าร่างกายเราอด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 อย่างเดียวจนร่างกายมันจดจำว่าไม่ต้องการมันแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะลดช้ามากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการแบบว่าต้องหมุนเวียนที่เขาเรียกว่า cheat day หรือว่าวันกินเต็มที่ของคนลดน้ำหนักอะอะไรแบบนั้นนะอันนี้คือ part ของการลดน้ำหนักแต่ใดๆมันเอาไปใช้ได้หมดเลยครับกับการให้รางวัลตัวเองกับอะไรสักอย่างหนึ่งอืมอย่างเช่นเราทำงานมาทั้งสัปดาห์แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหทั้งสัปดาห์เราทำงานอย่างเต็มที่เลยเราไม่ค่อยได้มีเวลาให้ตัวเองเลยพาตัวเองไปเที่ยวบ้างพาตัวเองไปดูหนังบ้างนั่นมันก็เป็นรางวัลในการให้ กับตัวเองที่ดีมากๆแล้วมันจะได้ พร้อมกับวันจันทร์ที่เราจะต้องเริ่มลุยงานต่อไปอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับนี่คือเจ็ดวิธีที่ทำให้เรามีแรงไปต่อในวันที่เราท้อนั่นเอง ข้อนี้เนี่ยต้องบอกคุณ เอ็ม เจ เองเลยนะอุ้ยผมให้รางวัลตัวเองตลอดอะคุณ คุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยสตุ้งสสตุ้งสตังอะไรก็ไม่ค่อยมีนะ เออแต่ผมเติมเกมหนักมากเลยอะคุณรู้ไหมอันเนี้ยผมอยากกลับมา stream เกมมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอน stream เกมอะผมเติมผมเติมเกมแล้วผมไม่ค่อยเจ็บเพราะทุกคน donate มา พอไม่ค่อยได้ stream เกมแล้วเนี่ย ไม่มีคน donate ให้แล้วเนี่ยเติมเองแล้วเข้าตัวเอง pure ๆรู้สึกทรมานมากเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเริ่มกลับมาคิดแล้วว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะจะ เอาเอาผิดข้อแล้วเหรอ อ่ะเหรอเอาผิดข้อเหรอโอ้เพิ่งเพิ่งกลับมาหันแชทครับเออแต่ผมเนี่ยเริ่มแบบว่าอยากกลับมา stream เกมแล้วนะฮะเผื่อว่าแบบว่าแม่ๆแบบว่าอยากจะสนับสนุนแบบว่าน้องน้อยเล่นเกมอะไรแบบนี้แล้วว่าเติมกงเติมเกมให้อะไรแบบเนี้ยเออเออใครที่แบบว่าเป็นสายเปย์แล้วแล้วนั่งฟัง MellowPop ผมอยู่เนี่ยเออ แบบพิมพ์มาบอกกันได้นะว่าแบบว่าเฮ้ยคิม stream เลยเดี๋ยวเปย์เองวินี่จิตใจในการแบบว่าทำอินเทอร์เน็ตให้มันดีเนี่ย พร้อมเลยนะแต่ตอนเนี้ยที่ผมไม่ค่อยได้ stream เกมมาคือผมย้ายนะครับคอมพิวเตอร์ขึ้นไปบนห้องนอนนะครับและทำห้องคอมพิวเตอร์เป็นห้องแต่งตัวเพราะว่าตอนนี้บ้านผมมันรกเพราะบ้านผมมันรกอ่ะเสื้อผ้ามันเยอะแล้วผมมาใส่แต่เสื้อผ้าซ้ำๆเพราะว่าพอซักเสร็จแล้วก็เอาไปพับ ซักเสร็จแล้วก็ไปพับ พอมันพับมันก็จะอยู่ข้างบนไงพออยู่ข้างบนผมก็เลยหยิบอันบนมาก่อนก็เลยใส่เสื้อผ้าซ้ำๆทีนี้ก็เลยทำห้องคอมใหม่ทั้งหมดแล้วก็ ซื้อไม้แขวนเสื้อซื้อราวตากผ้าอะไรมันเยอะไปหมดเลยแล้วก็เอาพยายามเอาเสื้อทุกอย่างที่มีพอเป็นไปได้เอามาแขวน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 ไว้เพื่อที่จะได้แบบว่า ได้ใส่ตัวใหม่ๆที่แบบว่าแฟนๆซื้อไว้ให้บ้างนี่ทำงานมาตั้ง เจ็ดแปด ปีแล้วเสื้อผ้าที่แฟนๆซื้อให้เนี่ยยังใส่ไม่หมดเลย นะครับแล้วก็ใส่วนกันซ้ำๆซ้ำๆเหมือนคนมีเสื้อน้อยอ่ะแต่จริงๆนะผมมั่นใจว่าผมเสื้อเยอะกว่าผู้หญิงใครหลายๆคนอีกทีนี้ผลพวงมันก็เลยทำให้เอ่อ บนห้องนอนนะครับอินเทอร์เน็ตความแรงไปไม่ถึงเพราะว่าโมเด็มอยู่ข้างล่างก็เลยทำให้ stream ไม่ได้ stream แล้วกระตุกนะครับเล่นได้อย่างเดียว stream ไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวต้องทำการแก้ไขเรียกช่องเรียกช่างมาเดินเจาะกำพงกำแพงอะไรเรื่องใหญ่เรื่องโตอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็รีบจะกลับมา stream อยู่นะครับอยากมีคนเปย์มากตอนนี้นะครับ <laughs> อ่ะนะครับนอกเรื่องนอกราวสุดท้ายวกเข้าเรื่องตัวเองอีกแล้วครับตามสไตล์ของ เอ็ม เจ Kimmon เลยเอะอะเอะอะนี่ก็พูดแต่เรื่องตัวเองไม่รู้ว่าทุกคนรำคาญกันหรือเปล่าแต่ใดๆก็ตามครับหัวข้อของวันนี้เนี่ยที่ยกมาให้กับเจ็ดวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยมีแรงใจในการเดินต่อไปในวันที่ท้อเนี่ยวันนี้หยิบยกเรื่องนี้มาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับเอ่อมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำสิ่งที่เราต้องการให้มันสำเร็จลุล่วงแบบไม่ท้อไปในอนาคตเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่อยู่กันตลอดสามชั่วโมงเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่หนึ่งนะครับช่วงที่สองเรื่องเล่าของเราหรือช่วงสุดท้ายที่จะมานั่งพูดคุยกันอย่างเรื่องเล่าหลังบ้านนะครับวันนี้เต็มอิ่มแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้เจอกับทุกคนนะครับช่วงหน้า Asia Station นะรอทุกคนอยู่นะครับส่วนช่วงนี้คิมนะครับและ MellowPop Check In เนี่ยคงต้องลาไปเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับนี่ทิ้งท้ายไว้กับเพลงนี้ฮะเพลงจำนนครับผลงานจากนนทนนท์ทิ้งท้ายไว้กับช่วงชั่วโมงสุดท้ายของเรากับ MellowPop Check In ครับ